8เอาขยง1 2 3 4 5กระโดดมา1 2ค่ะเก่งทุกท่านนะคะ ส้นเท้ามา อ้าววาง5 6 7 8ปลายเท้าวางแก้มก้นน้ำหนักอยู่แก้มก้น5 6 7 8ส้นเท้ามา โน้มตัวไปก้นตึง5 6 7 8ปลายเท้าวางน้ำหนักอยู่แก้มก้นนะคะขาหลัง5 6 7 8เยี่ยมมากสะโพกตึง5 6 7 8ปลายเท้าวาง ท่าที่เซ็กซี่ที่สุดขาเราจะตึงนะคะ5 6 7 8เก่งมาก ไป5 6 7 8ไป เอาที่เซ็กที่สุด5โอ้ย6 7 8เก่งมากค่ะปลายเท้ามา ให้หน้าขาเราตึงตัวตรงเท่าที่เราทำได้นะคะยืดไป5 6 7ยกเข่าขึ้นมาแนบตัว5 6 7 8เข่าวางไว้น่อง เข่าวางไว้น่องแขนยืดไป งูพันหลัง อยู่ข้างตัวเองยก5 6 7 8เก่งมากพักขา ใช้ทักษะเล็กน้อย5 6 7 8เอาเลย5 6 7 8ยกเข่าขึ้น จับไปเท้าไว้นะ วาง เข่าวางไปน้องเรียบร้อยแล้วแขนไปข้าง แขนขึ้นบน งูพันหลังอย่าให้ตรงหน้าตัวเองนะให้แขนอยู่ด้านข้าง หาหัวงูนะคะ6 7 8เก่งมากสูดลมเข้า6 7 8ค่ะ5 6 7 8กลับข้างหน้าช้าๆก้นตึง ปลายเท้า จับส้นเท้าก้มหัวลงให้ต่ำกว่าก้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังก่อนจะพบรายการต่อไป
หัดตบขาขึ้นมาค่ะ
ดิฉันนักร้องน้องไม้ ดิฉันนักร้องน้องไม้ขอยืมไม้ร้องทันว่าเอลา
รายการต่อไปก็คือ ลำนะคะใครมีเวลาลำก็ลำนะ
ดังต้องอยากเจองานที่เยอะกำลังรีบมาทนฟังฉันก่อนนะคะ
ฝึกไว้ไม่เสียหายนะคะก้มลง ใคร รีบกลับไม่เป็นไรนะคะ
ทนฟังฉันก่อนนะคะทำเวลาแค่คนว่าเอลา
5 6 7 8ข้างมานะ5 6 7 8 ข้าง
จะร้องเพลงตามคำขอสติงสตอลูกทุ่งหมอลำ
5 6 7
ทำมาละตบมือให้น้ำทำมาละตบมือให้น้ำม้วนน้ำกันแค่คันว่าเอลา
8 เชิดหน้า ฝ่ามือดันค่ะ ดันให้สุดนะคะเส้นเอ็นเราจะได้ไม่ตีบไม่ตันนะคะ
ขอโทษถ้าเซ็งและขอโทษถ้าบ่ซึ้งและบังบ่เข้าตา
ดันให้สุดจับเข้ามา
นักร้องมโนคอกนา
กดไปที่หัวเข่า
นักร้องมโนคอกนาคัน
ทิ้งน้ำหนักไปนะคะ
เวลาแค่คันว่าเอลา
เปลี่ยนข้างค่ะ 5 6 7 8 5
ฝันไว้ว่าอยากออกเทปกำลังเก็บประสบการณ์
เหมือนดาวเลยอยากออกเทป
ที่ไหนประกวดประคัน
แต่ร้องเพลงยังชอบเลย
ฉันประชันมันทุกเวที
เอามา
ยิ่งรู้ว่ามีแนวมองฉัน
ร้องได้นะคะ ต้องไปเข้ารายการร้อง
ยิ่งรอมันอย่างเต็มที่
เพี้ยนกับอะไรนะ
สักวันฉันคงโชคดี
โสดลงเข้าสีครับ
แต่มือนี้ดิฉันเป็น
อย่า
นักร้องคันเวลา
อะไร
เด้อค่ะ
2 2 3
เปิดคาดทานผู้ฟังก่อนประโคมรายการต่อไป
4 สุดท้ายแล้วแจ้งเสียงไม่ดังพอแล้
ดิฉันนักร้องน้องไม้
ว ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะฝนไม่ตกพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ดิฉันนักร้องน้องไม้ขอยืมไม้รถคันว่าเอลา